รับตำแหน่ง
อันดับสองเลย
ยังรู้สึกว่ากัปตันแต่งหน้าอยู่เลย
เป็นคู่แล้ว
เปลี่ยนคู่แล้ว
ออกไปนั่นน่ะ
มองกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสาม
เออเอาขนตาออกไหม
เอาขนตาออกทำไม
จะได้เป็นอันดับหนึ่ง คืออะไรอ่ะ
อันดับหนึ่ง
แกฉันเป็นอันดับสองอ่ะ
ทีมรถเป็นอันดับสอง
สวย
แสงไม่สวยเลย
แกเราก็ไม่เข้าใจจริง
พวกพี่ให้ตังค์เลยนะเนี่ย
เมื่อเช้าก็ให้ไปแล้วไง
เออเมื่อเช้าก็ให้ตังค์แล้ว ทำดี ทำไมแสงเยอะจังวะ
ไม่ไม่ได้อยากถ่ายนะ ยืนพูด
แล้วแต่
หืม
นี่ไงกับตันอยู่กลาง
เดี๋ยวสิแก
มันแกอย่ามายุ่ง
ไพอา มีปืนด้วยนะลูก ระวังปืนลั่นนะ ไว้ สวยทำไมอ่ะ
ใกล้มาก
ใกล้มากเลยอ่ะ
โอ้แค่นี้ก็กินเยอะแล้วนะ
เอาไปแล้วเอาไป
ไม่ต้องกรี๊ดกันด้วยอ่ะ
ก่อนใหม่ก่อนใหม่ก่อนใหม่
มันย้อนแสง
เสียดายเหรอ
เอาใส่ถุง
ย้อน
ทำกีตากัน
ของพี่มันย้อนไว้ยิ้มหน่อย ไปใหม่แล้ว ถอยถอยถอยนิดนึง เพชรไปไหนวะเพชรเพชรนี่นี่
ชี้ๆกันหน่อยเออ
ใครเป็นโน่วะ ใครเป็นโน่วะ เอ้ย
ใส่น้ำผึ้ง
ตีตาไป
ใส่น้ำผึ้ง ชุดเดี๋ยวนี้นะ
หมดเวลาแล้วหมดเวลา
เวลา สลับคู่ดิ เอานี่ไปนู่นเอานู่นไปนี่ เอานี่ไปนี่ กับตันไปนู่น
ใครอะยอมสิลูก
ใครมาทางนี้ดิ แยกเลยแยก แยกเลยค่ะแยก แยก
จิ๋มมาก
ใส่น้ำผึ้งมองกล้องค่ะ
ชิดชิดกันสี่คน
ชิดชิดกันหน่อยลูกชิดชิดกันหน่อย
เออชิดกันสี่คนเลย ที่แก้มแดงเพราะบัตรออนยังไม่ล้างค่ะ
อุ้ย น้องน่าจะเปลี่ยนแอคบ้างนะ พี่เมมจะเต็มอ่ะขอบอกเลย
เราควรสลับคู่กับไหม
เอาแบบเอาแบบเป็น
อ่ะสลับที่
พิมพ์รถไทย
อ่ะสลับที่สามสี่
สลับ
สวอป
เหมือนเล่นอะไรสักอย่าง
กรีดแป๊บ
ไม่ขาดเลยอ่ะ
โอ๊ยหยุดหายใจแป๊บนึง ไม่โทษค่ะ
เวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลา
รักกันมาก ไม่ใจถ่ายยังไงวะ ทางที่ไม่มีใคร สามสี่เปลี่ยนท่า เขาจะเกลียดเราไหม โอ้ย หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนทางนี้ให้หมุนหมุน น่ารักอ่ะ แต่ว่า มีคนเดียวอยู่ตลอดเวลา เอากล้องมาเลยมาถ่าย ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ ทำไมให้ โอ้ จริงๆนี่เป็นแผน จริงเป็นแผนให้แบบ เป็นแผนให้ที่หัว เออยัง อยู่นี่อยู่นี่ เปลี่ยนท่าเอาท่าแบบ อะไรท่าฟินๆอ่ะท่าไหนก็ได้
เออไม่เบื่อ
เปลี่ยนท่าเป็นท่าเป็นท่าขยันเปลี่ยนท่า
ถ้าขยับไปข้างหน้านิดนึงจะว่าไหมอะ
อ้าวแล้วอันนี้ กูอยู่ลี
นี่ไปเหมาสำเพ็งมาใช่ไหม
เนี่ยแล้วก็จะมีหัวแดงๆแว๊บๆๆๆ
มิ้นเข้ากล้องอีกแล้วมิ้น
ไหนๆเข้าแล้วก็เก๊กเลยนะ พี่ใครคิดจัง
โทษโทษโทษ
เป็นแล้วหมุนได้ดิ
ก็จะยิงอย่างเงี้ยก็เติม
เออ
แล้วคู่นู้นบ้าง
ขอผ่านได้ปะ
ใส่น้ำไหม
แกะแกะปืนแกะปืน
ใส่น้ำไหม ใช้
มินจะเก็บไปมินจะเก็บไปกิน
ใช้ เอายิงกันเองเลยยิงกันเองยิงกันเอง ใครบอกไม่ได้เก็บ
มองหน้ากันสองคนนี้ล่ะ
นอกใจ
กล้องตกจากฉัน
คุณพิสุทธิ์ คุณพิสุทธิ์อยู่กลาง ทำไมแบบวอวโดนทิ้งตลอดเลย
ทำไมพิมพ์แบบวันนี้จะทำเยอะจังเลย
ไม่จำเป็น
พิมพ์โรสจะมีคน unfollow เธอเพิ่มคน เล่นกัน
ไม่มันที่รู้ใจหัวใจเลยอ๋อใส่หัวใจตรงกลาง
เมื่อย
ถ่ายคลิปป่ะถ่ายคลิปป่ะ
พิงอุ้ยดีกว่า
เปล่าเปล่าเปล่าเออ
แต่เขาไม่ได้บอกเราอ่ะ
เราสองคนต้องดูบรรยากาศ
กัปตัน แม่จีหน่อย
เดี๋ยวถ่ายไม่ทัน
ไม่ฟังน้องเลยอ่ะ
อยากให้ต้องที่รักนะคะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ที่รักอยู่นี่
กัปตันกล้องนี้ เหมือนแม่กับลูกนี่ เรียกใหม่เรียกใหม่ เรียกดังๆโมโหแล้วนะ
นายนาย
ได้
เรียกไว้ไม่ถนัด ไหลที่รักขา ผมไม่มาเลยเนี่ย
เขาไม่รักแล้วไม่รักแล้ว เฮ้ยไม่พอร้องจริงนะ
เออไม่ได้ยินเหรอ เขาได้กอดด้วย กอดบ้าง
ฮะสวยว่ะฮะ แต่งหน้าดีใช่ไหม
แต่งหน้าแล้ว
ตาย
เออเยี่ยม
ใครจะถ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่กู
ไม่ถ่ายคู่เลย
หันมาทางนี้บ้างดิ
มาแบบ ส่งมา เรียงคิว
ถอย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  ขอหน่อยแบบ พรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้ง เอาเอาของคน
โอ้ย
เต็มเต็มแล้ว อยากถ่ายก็มีกล้อง
มองหน้ากันมองหน้ากัน มองตากัน
ไฟบนที่รัก
มันกัน
ถามไว้อ่านบทเถิดปะ ไว้อ่านบทเถิดไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นนะ
แสดงว่ามีใช่ไหม
ในซีรีส์มีมากกว่านั้น
แฟนคลับจะเป็นลมแล้วลูก
ได้ยัง
คิดดังไปหน่อย
ใคร
จูงไงวะ
ใคร
เอาใหม่เอาใหม่
ไปไหนอ่ะอย่าเพิ่งไป
ยังโน
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
แมลงนี่
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
แมลงวัน กูโดนตบ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
แล้วทุกคนก็เขินไง พูดเลยพูดต้องมีนะ
ยอมเหรอเอออย่ายอม ตกนะ ตกแล้วตก
ท่าไหนอ่ะให้ตีลังกาถ่ายรูป หกสูง กี่หลังกี่หลังอุ้ยกี่หลัง เดี๋ยวทุกคนใจเย็นนะ อุ้ยเต็มเต็มอ่ะหกสิบสี่กิกก็เต็มอ่ะ พี่พิมพ์นะคือขาวฉีดเลยฉีดเลย ของโลก มีรถมาวงแตกเลย วงแตก
ออนอ๋ออ๋อ
เต็มเต็มเลย พายพาย พังนะ
พอแล้ว
ไม่ชิดนะ ไม่กล้ายกกล้องกันเลยทีเดียว ระวังกล้องนะ เฮ้ยฉีดใส่น้อง
เอาเอา
อย่านะ
ตลาดสงกรานต์
เดี๋ยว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 กูเปียก
เอาให้เปียกเลย
เสื้อขาวอ่ะเสื้อขาวให้เปียกเลยพี่ปีเสื้อขาวให้เปียก
โอ้ยเปียกเปียกเปียก